สวัสดีทุกคนนะครับพบกับช่อง Petchhell นะครับวันนี้เราจะมาเล่น bedwar หนึ่งหนึ่ง นะครับผมจะดูว่าเป็นอย่างไรนะฮะ เหลืองมาเหลืองมาอู้ อ่ามีดอกเดียวสวยครับสวยสวย เฮ้ยมีมีอีกดอกหนึ่งโอ้โหโอ้โหเกือบตายฮะเกือบตาย เกือบตายเลยนะฮะเกือบตายเลย ไปครับไป let's go let's go ไปดิ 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 โอ้ระเบิดโอ้โหมันร่วงมันร่วงผมก็ตายคาระเบิดเลยใช่ไหมฟ้า โอเคสีฟ้าสีฟ้า มันจะคุมเหรอไม่ให้คุมไม่อุ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยจะคุมไม่ให้คุมไม่ให้คุมเว้ยไม่ให้คุม เรียบร้อยครับสวย เฮ้ย ก่อนโอเคผมเก็บของแล้วก็กระโดดกลับบ้านครับ โอเคผมเก็บของแล้วก็กลับบ้าน โอเคไปกลับบ้าน บ้านตัวเองแล้วก็เอาของมานะครับ ของมา โอเคมีของแล้วก็ ทำเป็นทองซะหน่อยแล้วก็ไฟบอลซะหน่อยโอเคไป เอ้าเฮ้ย ตกใจตกใจหมดเลย เฮ้ยเขียวเขียวเขียวเว้ย เขียวเว้ยเขียว ชมพูใส่กันแล้วครับใส่กันแล้วโอ้โหเรียบร้อยชมพูแตกเขียวรอดเลือดเลือดน่าจะเหลือน้อยนะฮะ โอเครีบไปฮะ อยู่ไหนจ้าอยู่ไหนจ้า อู้ อืมมาเด้เด้มาดิมาดิ ต่อแข่งกันนะ อู้มันเล่าเจ็ดว่ะ มันเล่าเจ็ดอ่ะสวย สวยไปบ้านมันเลยครับสวย สวยงาม ไปบ้านมันเลยครับสวยสวย สวย เรียบร้อยเอ้ยไม่ไม่ โอ้โหมันวาร์ปกลับบ้านว่ะ เดระเบิดเด ไม่ไม่ ทุบโอ้โหไม่แตก จีรีลาเพื่ออะไรครับฮะ ยิงยิงไงเด้ล่วงดิล่วงดิ อ่าล่วงสวยสวยพอให้มันให้มันให้มันได้ใจไปก่อนโอเคเดี๋ยวเรารีบฟาร์มครับแล้วก็ ไปแลกของกันสายสี่ก้อนละสวย นี่อีกโอ้โหอืมสิบก้อน สิบก้อนเลยนะฮะสิบก้อนหวานเจี๊ยบโอเค เฮ้ย เอ้ย โอ้ what the fuck โอ้โหแม่งไป ชิบหายแล้วพวก ยิงต่อเลยชิบหาย ชิบหายโอ้โหต้องเจอสีอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห โอ้โห สีแดงพวกพันธมิตรนะพันธมิตร เฮ้ยอย่ายิงฉันสิโอ้โหชิบหาย ไปแล้วไปแล้วล่องหนแล้วกูล่องหนแล้วเว้ย ล่องหนแล้วกูล่องหนแล้วกูล่องหนแล้ว ล่องหนแล้วเว้ย ไม่รู้อะอยู่ไหนไม่รู้อะ ที่เรารู้ล่องหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวจะล่วง สีเหลืองใช่ไหม สีเหลืองใช่ไหม โอเคเพราะฉะนั้นเราก็ไปทุบเตียงสีเหลืองกันนะครับเป็นสายเนียนนะฮะ ชิบหายชิบหาย ฉะนั้นเราก็ทุบเตียงสีเหลืองแม่งเลยนะฮะ โอเค อืมเรียบร้อย เหลืองแตกเรียบร้อยครับ เหลืองแตกครับเหลืองตายครับสวย เป็นไง โหเราฉลาดพี่น้อง ตอนนี้เหลือสามคนนะครับมีผมเตียงแตกแล้วนะฮะสีขาว แล้วก็สีชมพูเตียงยังไม่แตกแล้วก็สีแดงเตียงยังไม่แตกนะฮะ โอเค ไม่รู้ว่ามันจะอยู่บ้านหรือเปล่านะนั่นไง มันอยู่บ้านจริงด้วย เฮ้ยเอ้าเฮ้ยบล็อกแรก มันอยู่บ้านจริงด้วยครับ อย่าหายตัว อย่ากระโดดสูง สวย โอเค เรียบร้อยครับบ้านบ้านแตก โอเคบ้านแตกครับเรียบร้อย เรียบร้อยให้เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยเลยทีนี้ โอ้โหสีแดงสีชมพูไปไหนอะ เอาเพราะฉะนั้นผมก็ไปเตียงสีแดงดีครับ ไปเตียงสีแดงนะฮะ เอ้ตกใจเว้ย อึ๊บอืมโอเค โอ้
What?
เอาบล็อกบล็อกเอาเอาเชียร์เอาเอาเอา what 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 the fuck oh shit บล็อกแหลกเลยนะฮะบล็อกแหลกเลยเอาชิบหายแล้วก็แหลกด้วยชิบหาย สวยละสวยละ เร็ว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  เอาเอาเอา เมื่อกี้มันจะทุบได้แล้ว โอ้โหเป็นที่เน็ตแล้วครับเป็นที่เน็ตแล้ว อ่าเตียงแตกเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจหมด เลยนะฮะตกใจหมดเลย ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปยิงไปก่อนตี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 เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบเรียบร้อยเรียบร้อย คุมหนาเกินนะฮะคุมหนาเกิน เอ้ยอันนี้ดิ เอ้ยเตียงเตียงเจอเจอเตียงแล้ว โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเตียงแตกเตียงแตกเรียบตายตายโอ้โหตายด้วยโอ้โหโอ้โหยังตึงครับยังตึง เอ้าทำไมไม่ตายอ่ะ เอ้า คืออะไรงงไม่เข้าใจ เอ้า ทำไมไม่ตาย เอ้า ทำไมไม่ตาย เนี่ย เออทุบเตียงเอ้า เอ้า คือเชื่ออะไรยังไง งง ขังแม่งไว้เงี้ยขังขังขังไว้ชิบหาย เดี๋ยวนะ โอเคอินเทอร์เน็ต เออเตียงเอออันนี้อันนี้แตกของจริงนะครับเตียง สีฟ้าสีฟ้ามาว่ะสีฟ้ามาว่ะ สีน้ำเงินมาว่ะ ไปเตียงมาดิครับไปเตียงมาดิรออะไรไปเตียงมาแลกเตียงเปล่า เดี๋ยวอุ้ยชิบหายมาแล้ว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  แล้วมาแล้ว อุ้ยชิบหายเอ้า what